กรณีของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของ
ธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย เริ่มต้นเอาดูตรงว่า เศรษฐกิจ ในปี 2564 เนี่ย ความเป็นไปได้ที่จะขยายตัวเนี่ยมันมีสักกี่มากน้อย คือเริ่มต้นจากภาพรวมก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันก็มีการรายงานกันหลายอย่างนะตัวเลขบางท่านอาจจะสับสนว่าเอ๊ะหน่วยนั้นว่าอย่างนั้นหน่วยนี้ว่าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรกรณีของธนาคารไทยพาณิชย์เดิมเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เขาคาดว่าเศรษฐกิจในปี 2564 เนี่ย จะขยายตัวร้อยละ 0.9 ของเดิม
อันนี้คือของเดิมนะคะ
วันนี้ที่เขามีการอัปเดตใหม่ก็ปรับประมาณการลดลงมา
ค่ะ
ล่าสุดตัวเลขเขาเนี่ยคือร้อยละ 0.7 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ใกล้เคียงหรือตัวเลขเดียวกันกับที่ทางธนาคารประเทศไทยให้ข้อมูลล่าสุด
ค่ะ
จากการที่บอกว่ามันเกิดหลุมดำทางด้านรายได้ที่มันหายไป ในปี 2563 บวกกับปี 2564 น่าจะประมาณสัก 2.6 ล้านล้านบาทอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคราวนี้ถ้าดูอย่างนี้อ่ะดูเป็นภาพรวมแบบนี้
ค่ะ
นะคำถามก็คือว่า ภาพรวมแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะปรับประมาณการลดลงเนี่ย แต่การมองเข้าไปในไตรมาสที่ 4 ของปี 2564 คือในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปีนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น
จากการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็คือว่าการฉีดวัคซีนมันก็จะทำให้กิจกรรมในระบบเศรษฐกิจ บางส่วนกลับคืนมา
ค่ะ
ทั้งในประเทศแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับต่างประเทศด้วย นะ
การส่งออกล่ะคะอาจารย์
การส่งออกก็น่าจะดีขึ้นแต่นี่ต้องดูข้างนอกเป็นหลักนะเพราะว่าการส่งออกของเราเนี่ยยึดโยงกับเศรษฐกิจโลกนะในเวลาเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าหลังๆนี้อาจจะมีการพูดกันว่าเรื่องส่งออกเนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบว่า ขยายตัวกันตูมตาม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูปัจจัยภายนอกหรือว่าประเทศในต่างประเทศเนี่ยคือเขาเองก็ต้องเผชิญกับเรื่องของโควิดและสายพันธุ์เดลต้า
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเขาคุมอยู่เศรษฐกิจเขาก็ไปได้ราบรื่นส่งออกเราก็จะได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ที่เราเห็นชัดๆอ่ะ คือมันไม่ใช่ว่าขาดสะบั้นนะ การผลิตการส่งวัตถุดิบที่เสร็จแล้วเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่จะส่งออกที่จริงมันก็ไม่ถึงกับขาดสะบั้นมันมีการทดแทนกันได้ก็จริงไงแต่ว่ามันติดติดขัดขัด
ใช่ค่ะ
ผมไม่อยากใช้คำว่า แบบ supply disruption คือมันแตกสะบั้นเลยเนี่ย มันเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอ่ะบางอันโรงงานต้องปิดบางอันคือถ้าเกิดใครไปแจ็คพอต ลูกค้าของตัวเองหรือว่าคู่ค้าของตัวเองเนี่ยเป็นโรงงานที่อยู่ในประเทศจีนสมมติเขาปิด
ค่ะ
ของที่จะนำเข้ามาหรือจะส่งออกไปมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
มันเกิดความเขาเรียกว่ามันขลุกขลัก
ค่ะ
นะแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีอย่างที่เราเคยพูดกันนะว่า สิ่งที่รัฐบาลทำนะจะดีจะชั่ว จะถูกไม่ถูกจะตรงจุดไม่ตรงจุดยังไงเนี่ย การเติมเงินจากภาครัฐ ซึ่งเป็นการเติมเงินสองทาง เติมเงินช่องทางปกติคือจากงบประมาณรายจ่าย
ค่ะ
นะท่านมันมีทั้งรายจ่ายประจำรายจ่ายชำระหนี้แล้วก็รายจ่ายเพื่อการลงทุน โยงไปถึงรัฐวิสาหกิจที่มีการลงทุนต่อเนื่องในแง่นี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แล้วมันยังมีส่วนเสริมที่เราก็เห็นกันอยู่เนี่ยแหละที่เอาเข้ามาปีที่แล้วออกพระราชกำหนด1ฉบับกู้1ล้านล้านบาทปีนี้ออกเพิ่มอีก1ฉบับกู้อีก5 แสนล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็มีส่วน
ประคับประคองเศรษฐกิจ
ประคับประคองเศรษฐกิจก็ออกมาเป็นรูปธรรมอ่ะพูดง่ายๆว่าก็มีการแจกเงิน มีการทำอะไรส่วนใหญ่ที่ลดผลกระทบ
ค่ะ
ลดค่าไฟฟ้าลดค่าประปาลดนั่นลดนี่นะมีการ ใส่เงินในมือให้กับบางกลุ่มอะไรซึ่งก็ใช้เงินไปเยอะนะต้องบอกว่าใช้เงินไปเยอะเพราะเราไปดูตัวเลขอย่างการใช้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
70% เป็นเรื่องการแจกเงิน
ใช้เพื่อเยียวยาประชาชนทั้งสิ้นเลย
คือพูดง่ายๆว่าทุกรูปแบบที่ทำเนี่ยประมาณ 70% เนี่ย7 แสนล้านเนี่ยเป็นเรื่องของการแจกเงิน
ค่ะ
อันใหม่นี่ก็เหมือนกัน5 แสนล้านที่ออกมาแล้วใช้ไปประมาณสัก 80,000 ล้านตอนนี้เนี่ย เท่าที่ดูนะ ก็เป็นโครงการอย่างเงี้ยม39ม33มอะไรพวกนี้คือเป็นเรื่องของการแจกเงินคือเป็นเรื่องการเอาเงินให้ไปซะเป็นส่วนใหญ่
ผู้ประกันตน ค่ะ แต่ว่าทางศูนย์วิจัยเองก็บอกว่าถึงแม้ว่าภาครัฐเนี่ยจะมีมาตรการออกมาพยุงเศรษฐกิจก็ตามแต่ว่ามาตรการที่ออกมาล่าสุดก็ดูเหมือนจะยังไม่เพียงพอนะอาจารย์ทั้งเรื่องของพื้นที่ทั้งเรื่องของจำนวนเงิน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็พูดกันอีกว่า ยังไงอย่างไรเสียเนี่ย ก็คงจะคล้ายๆกับที่ท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยพูดว่า อาจมีความจำเป็น จะต้องกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจถ้าเราจำได้
ค่ะ
เสนอเลยว่าให้กู้เพิ่มอีก1ล้านล้านบาทไม่ต้องไปห่วงเรื่องเพดานหนี้สาธารณะ
มีสาธารณะ
ต่อ GDP ทางดร.ยันยงไทยเจริญซึ่งเป็นรองผู้จัดการอาวุโสของ
กรมการ EIC เนี่ยค่ะไทยพาณิชย์
เนี่ยของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจของไทยพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
ก็พูดคล้ายๆกันนะ บอกว่าอาจจะมีความจำเป็นจะต้องใส่เงินเข้าไปในระบบนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะคือใส่เข้าไปในระบบเนี่ยนะคะคือเขาประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่ถามกันมาเยอะเลยเนี่ยนะคะว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่คล้ายๆกับปี 62 นะคือเขาบอกว่าก็ต้องรอช่วงเวลาเนี่ยสักประมาณกลางปี 2566 ค่ะอาจารย์คะดังนั้นภาครัฐที่ควรจะพิจารณาเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการกู้เงินเพิ่มค่ะอาจารย์
คือพูดง่ายๆว่าเป็นการเติมเงินของภาครัฐ
แต่เติมในที่นี้เขาก็ให้มุมมองด้วยนะคะหรือว่าเสนอด้วยซ้ำไปว่าถ้าจะเติมเนี่ยมันเท่าไหร่ถึงจะพอก็มองไปว่าที่5 แสนล้านบาทหรือว่า1ล้านล้านบาทค่ะ
อย่างน้อย5 แสนล้าน
ค่ะ
แล้วก็ลิมิตอาจจะประมาณ1ล้านล้านบาท อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะเมื่อกี้คุณนุ่นพูดถึงว่าการคาดหมายที่จริงเกือบจะทุกสำนักเนี่ยพูดถึงว่าการที่เศรษฐกิจจะกลับมาอยู่ในระดับเดียว กับก่อนโควิดเมื่อปี 2562 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ปีกว่าเกือบ4 ปี
ค่ะ
คือประมาณปี 2566 แต่ไม่ได้หมายความว่า พอปี 66 ปั๊บทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมทันทีนะ
ค่ะ
คือการฟื้นตัวหรือการขยับเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ค่อยๆขยับไปตามประมาณการแม้แต่ปีหน้าเนี่ยได้มีการคาดหมายว่าของทางศูนย์วิจัยธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คาดหมายว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยประมาณร้อยละ 3.4 เราก็ต้องเข้าใจว่าเราติดลบไป 6 ปีนี้บวกมาไม่ถึง
ค่ะ
1 ปีหน้าบวกมาประมาณ 3 กว่าคิดง่ายๆเป็นตัวเลขอ่ะปีหน้าบวก 3.4 ปีนี้บวก 0.7 ก็เป็น 4.1
ค่ะ
เราหายไป 6 หายไป
ถูก
6.1 ก็เท่ากับว่าเราต้องรออีกปีหนึ่งคือปี
ค่ะ
66 มันถึงจะขึ้นกลับไปว่าที่ลบมาทั้งหมดเนี่ยค่อยๆทยอยขึ้นมาค่อยๆทยอยขึ้นมาเขาดูแบบนี้
แต่มันก็จะเป็นในลักษณะของการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปก็คืออย่างช้าๆนั่นเอง
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือว่าต้องดูว่า มีอะไรที่พอจะทำได้
ค่ะ
อย่างทางด้านนโยบายการคลังเราก็เห็นแล้วว่า
อืม
คงจะจำเป็นต้องยอมสละว่ารัฐต้องมีหนี้เพิ่มขึ้นเพื่อนำเงินของภาครัฐเนี่ยเข้ามาทั้งประคอง
ค่ะ
ทั้งเยียวยา ทั้งกระตุ้นแล้วก็มีการลงทุนไปด้วย
ค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องทำทางด้านภาคการคลัง ส่วนทางด้านภาคการเงิน นะ คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าด้วยเศรษฐกิจที่มันแผ่วอย่างนี้เนี่ย ปัญหามันไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยถูกนะ อัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.5 ถามว่าต่ำไหมตั้งแต่ผมทำข่าวมาผมติดตามข่าวมาก็ไม่เคยต่ำขนาดนี้
ค่ะ
แต่ถามว่ามันต่ำกว่านี้มันจะมีประโยชน์อะไรไหมเท่าที่ฟังมาหลายๆทางเนี่ยอาจจะมีประโยชน์น้อยไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นยกเว้นมันจะเหลือบากกว่าแรงจริงๆอาจจะลดได้อีกนิดหน่อย
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าอัตรานี้น่าจะคง
อืมไป
เพราะเราเห็นบางประ
ปี 65ก็น่าจะเป็น 0.5 เหมือนกันนะอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
เพราะ อันนี้ต้องดูต่อไปแต่เท่าที่เราเห็นตอนนี้ก็มีบางประเทศเนี่ยแปลก
ค่ะ
คือโดยที่เราไม่รู้เนี่ย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อขึ้นสูง
ค่ะ
นะครับเลยกลับมาพูดกันว่าเขาจะ อะไรกันเกี่ยวกับเรื่องนโยบายปั๊มเงินในเรื่องปริมาณเงินเนี่ย
QE
บางประเทศมีการขึ้นดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
อย่างถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี เกาหลีใต้เนี่ยปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้ว
อืม
เดิมเขา 0.5 เท่าเราตอนนี้รู้จะเป็น
ค่ะ
0.75 เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูอัตราเงินเฟ้อประกอบไปด้วยโอเคอัตราเงินเฟ้อเราต่ำอัตราเงินเฟ้อต่ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีนะ
ค่ะ
มันแสดงว่ามันกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนระโหยโรยแรง